คนที่เรารักกับคนที่รักเรา ถ้าต้องตัดสินใจควรเลือกใครโอ้โห ไม่เลือกสักคนได้ไหม ยังจะเลือกใครก็เลือกไปโลด วิธีเลือกคนนึกได้พอดี หลักในการเสพบุคคลสถานที่นิคมเมืองหลวงนะ ผู้เจ้าบอกว่า เมื่อเสพแล้วเนี่ย สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ตั้งขึ้นได้ไหมสมาธิที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าครบแล้วดีครบต่อไป นะ วัดเอาการภาวนาเราเป็นเกณฑ์สติสมาธิเป็นเกณฑ์ ถ้าครบแล้วสติสมาธิเกิดขึ้นได้ดี แต่เอกลาภปัจจัยไม่ดีโอ้โหโคตรจนเลยนะ อย่างนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระเจ้าบอกคบไปคบไป เพราะว่าเอกลาภปัจจัยมันทำได้นั่งสมาธิเดี๋ยวมันก็มา ใช่ไหม เดี๋ยวมันมา แต่ถ้า คบแล้วสติดีสมาธิดีนะ รวยด้วย อยู่ตลอดชีวิตอย่าหลีกไป อย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้า คบแล้วสติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดีแต่รวยทำไงดีอะ คิดหนักแล้วเริ่มคิดหนัก พระเจ้าบอกว่า คบสักพักก็ให้หลีกไปซะนะ หลีกไปหลีกไปอย่าอยู่นาน คบแล้วกรณีที่สี่ สติก็ไม่ดีสมาธิก็ไม่ดี แถมยังจนอีก พระเจ้าบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนหลีกไปเสียโดยด่วนนะเข้าใจไหม นี่คือหลักสี่ประการที่พระตถาคตวางเอาไว้เข้าใจไหม นะเอาไปพิจารณา แต่ถ้าบอกว่ารักไปแล้วทำยังไงดี ถ้าต้องการให้อยู่ด้วยกันได้ต่อไป ก็ต้องพยายามปลูกศรัทธาให้เสมอกัน นะ การที่คนสองคนจะอยู่กันได้อย่าง ยั้งยืนยงและ ต่อไปในภพหน้าด้วยนะนี่ภพนี้ไม่พอเอาภพหน้าเลยนะ มีสี่อย่างหนึ่งศรัทธาเสมอกัน สองจาคะการเสียสละเสมอกัน 3ศีลเสมอกัน 4ปัญญาเสมอกันพระตถาคตบอกถ้าเธอได้4อย่างเหล่านี้รับรองอยู่กันยืดแน่นอนทั้งภพนี้และภพหน้า แต่ถ้าอยู่มา40ปีเบื่อแล้วก็อย่าให้4อย่างเสมอกันเนาะ รับรองนี่ไม่เจอกันแน่เลยนะ โยมรักษาศีลห้าดีดีนะเขายังฆ่าสัตว์ลักทรัพย์โอ้อย่าไปแอบสอนมันเลยเดี๋ยวมันศีลเสมอเรานะ ตายไปมันไปเกิดเป็นเดรัจฉานแน่นอนนะเราสบายแล้วเป็นมนุษย์ขึ้นไป นะเบื่อแล้วอยู่ชาตินี้แต่อย่างนี้ก็ไม่ดีนะเป็นการหวงธรรมะเรียกว่าตระหนี่ธรรม ใช่ไหมเรามีธรรมะที่ดีต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์ นะอย่างนี้อย่าไปหวงเอาไว้ พระเจ้านี่เปิดเผยหมดนะ พระเจ้าเนี่ยก่อนปรินิพพานบอกไม่มีอะไรที่เราเก็บไว้ในกำมืออีกแล้วเปิดเผยให้เธอหมด นะ อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานนี่เปิดหมด แต่สิ่งที่ไม่เปิดนะมีนะ คือใบไม้ในป่าที่เปิดเนี่ยคือประดู่ในกำมือไม่เปิดเพราะอะไรเพราะเหตุว่าสิ่งนั้นเนี่ยความรู้นั้นไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานพระเจ้าจะไปบอกทำอะไร นะพระเจ้าเกิดมาเพื่อให้ความรู้ตรงนี้โดยตรง ใช่ไหม โยมอยากตีกอล์ฟ โยมไปนั่งเรียนวิศวะจะตีกอล์ฟเก่งไหม ไม่เก่งแน่นอนเลยเพราะไปศึกษาผิดเรื่อง เพราะนั้นความรู้ผู้เจ้ามีมากมายเลย ไปสอนเรื่องผิดเรื่องไอ้นี่ก็เลยไม่หลุดพ้นเลย พระเจ้าจึงสอนแต่เรื่องหลุดพ้นเท่านั้น อริยสัจสี่เข้าใจไหม แค่นี้ก็โยมศึกษาไม่หมดแล้ว นะ บาลีสยามรัฐ45เล่มมาโยม เราดึงออกมาเฉพาะพุทธวจนะได้33เล่ม33เล่มใหญ่ขนาดเนี้ย คำพระศาสดาทั้งหมดนะแค่นี้โยมก็ศึกษาไม่ไหวแล้วเนาะ ยังไม่ต้องเอาคำคนอื่นไปบรรจุในหัวหรอกนะบรรจุแต่คำพุทธเจ้าก็เหลือเฟือแล้ว